เรื่องราวของชุนลีเนี่ยจะมีพ่อเป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับรวมถึงอาชีพของนางด้วย ชุนลีเนี่ยเป็นนักสืบตอนอายุ 18 ก็เพราะว่าอยากจะตามหาพ่อที่หายตัวไปให้เจอนะครับ จากนั้นชุนลีเนี่ยก็ไปทำงานเป็นตำรวจสากลของอินเตอร์โพลครับ รับหน้าที่คอยสืบสวนการค้ายาเสพติดของพวกองค์กรผิดกฎหมาย โดยเฉพาะชาดาลูของลุงไบสันที่ชุนลีจับตาเป็นพิเศษ นั่นก็ทำให้ชุนลีเนี่ยกลายเป็นแกะดำขององค์กรนะครับ เพราะองค์กรชาดาลูเนี่ยมันซื้อพวกตัวบิ๊กๆในอินเตอร์โพลได้แล้วครับ แต่ยังดีที่ชุนลีเนี่ยมีเพื่อนเป็นกายที่คอยสืบเรื่องนี้เหมือนกัน จนกระทั่งลุงไบสันโดนปราบไป ชุนลีก็ยังทำงานเป็นตำรวจให้อินเตอร์โพลอยู่ เพราะนิสัยที่รักความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งใน comic ของ StreetFighter 6 ก็ยังยืนยันครับว่าชุนลียังทำงานนี้อยู่ เพราะมีฉากที่นางโชว์บัตรเจ้าหน้าที่อินเตอร์โพลให้เคนดู แล้วบอกด้วยว่าตอนนี้นางขึ้นเป็นหัวหน้าของฝ่ายสืบข้อมูลอาชญากรรมพิเศษแล้ว หรือก็คือชุนลีได้รับมอบหมายให้มาตรวจสอบเส้นทางการเงินของประเทศเนชอลที่เคนโดน JP หลอกมานั่นแหละครับ แต่สุดท้ายพอเราได้เล่นในโหมด World Tour เนี่ยเราจะรู้ว่าชุนลีตอนนี้พักจากงานตำรวจแล้วมาทำหน้าที่เป็นครูฝึกกังฟู แล้วก็คอยมาดูแลหลี่เฟินเด็กที่ชุนลีช่วยชีวิตมา แล้วก็กลายมาเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเพราะฉะนั้นชุนลีน่าจะมีเงินจากการทำงานเป็นตำรวจเก็บไว้พอสมควร แล้วก็ไม่รู้ว่าได้มาจากการเป็นครูฝึกด้วยหรือเปล่านะ